เข้าสู่วันที่ 4 แล้วนะครับสำหรับภารกิจในการค้นหากำลังพลของกองทัพเรือเมื่อวานนี้นะครับสามารถช่วยเหลือกำลังพลนะครับมาได้ 7 นาย และก็รายงานยอดผู้เสียชีวิตกำลังพลณขณะนี้ตัวเลขยังอยู่ที่ 6 นายนะครับยังคงสูญหายอีก 23 นายครับ
ค่ะเช่นเดียวกันวันนี้นะคะทางกองทัพเรือก็ได้มีการปรับแผนในการค้นหาต่างๆก็มีการเพิ่มเรื่องของอากาศยานทั้งเครื่องบินลาดตระเวนทางทะเล2ลำมีเฮลิคอปเตอร์ช่วยชีวิตอีก2ลำอากาศยานไร้คนขับอีก1ลำนะคะขณะที่ทางทัพเรือภาคที่3เห็นบอกว่าได้มีการส่งเรือหลวงนะคะนเรศวรเนี่ยเข้ามาร่วมปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ด้วยค่ะ
คือเมื่อวานนี้ที่เราได้คุยกับท่านโฆษกกองทัพเรือเนี่ยนะครับพลเรือเอกปกครองท่านก็บอกว่าเราระดมทุกสรรพกำลังอย่างเต็มที่ทั้งบกทั้งอากาศในการที่จะค้นหาเพื่อช่วยเหลือให้ได้เร็วที่สุดสำหรับกำลังพลนะครับแต่ว่าอย่างหนึ่งในเรื่องของลมคลื่นลมต่างๆที่ลมแรงเมื่อวันสองวันแรกเมื่อวานนี้กำลังลมเริ่มอ่อนลงแล้ววันนี้น่าจะเป็นข่าวดีอย่างหนึ่งคืออากาศค่อนข้างจะเป็นใจในการค้นหามากขึ้น
ค่ะ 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 ใช่ค่ะแล้วก็ณขณะนี้เองนะคะหลังจากที่ไปพบนะคะในส่วนของ7นายด้วยกันก็คือเสียชีวิต6 รอดชีวิต1เนี่ยนะคะปรากฏว่าเขาก็เลยมีการปรับแผนก็คือการเพิ่มขยายพื้นที่ในการค้นหาเพิ่มเติมด้วยนั่นเองค่ะ
ครับ ครับคือให้มีขยายพื้นที่ให้กว้างออกไปนะครับเพื่อจะได้ดูลาดตระเวนในการช่วยเหลือกำลังพลเนี่ยฮะทั้งทางอากาศและทางน้ำอย่างได้บอกเฮลิคอปเตอร์ก็จะบินดูนะครับในรัศมีต่างๆที่เรามีการขยายพื้นที่ออกไปดูภาพกันก่อนครับเหตุการณ์เมื่อคืนนะฮะย้อนกลับไปเฮลิคอปเตอร์ครับได้นำร่างกำลังพล5นายที่เสียชีวิตมาพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนะครับที่มูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับส่วนอีกหนึ่งนายนั้นยังคงอยู่ที่เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชและจะนำร่างมาในวันนี้ซึ่งทางกองทัพเรือแจ้งนะครับว่าจะแจ้งรายชื่อของผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการต่อไปครับสำหรับการปฏิบัติการที่ผ่านมานั้นทั้งเรือรบและก็อากาศยานของกองทัพเรือและกองทัพอากาศยังคงค้นหาอย่างต่อเนื่องครับเน้นพื้นที่ตรวจพบกลุ่มผู้สูญหายเมื่อวานนี้ในบริเวณอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรปัจจุบันนั้นยังไม่พบเพิ่มเติมนะครับยังมีกำลังพลสูญหาย
ค่ะใช่ ค่ะ
23 นายเสียชีวิต 6 นายและได้รับการช่วยเหลือแล้ว 76 นายครับสำหรับรายชื่อ
ค่ะและเมื่ อสักครู่ที่ผ่านมาสักประมาณ
ครับ
10:30 น.อะค่ะเราก็ได้รับการยืนยันเกี่ยวกับเรื่องของรายชื่อผู้เสียชีวิตเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะในส่วนของกองทัพเรือยังไม่ได้แจ้งเข้ามาแต่ว่าเมื่อสักประมาณชั่วโมงกว่าๆก็มีการแจ้งรายชื่อยืนยันสำหรับผู้เสียชีวิตทั้ง6นายด้วยนะคะ
ครับ ครับนะฮะหลังจากที่เมื่อ 10:20 น.ที่ผ่านมาที่บอกไปนะฮะสำหรับรายชื่อของผู้เสียชีวิตทั้ง
ค่ะ ค่ะ
6 นายครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่หน้าจอขณะนี้นะครับคือพันจ่าเอกอำนาจพิมพ์ที จ่าเอกจักรพงษ์ภูลผล เรือโทสามารถแก้วผลึก พันจ่าเอกอัศาแก้วสุพรรณพลทหารอัครเดชโพบัตรและพันจ่าเอกจิราวัฒน์เจริญศิลป์ครับ
วันนี้กองทัพเรือค่ะมีการปรับแผนการค้นหานะคะโดยเพิ่มอากาศยานทั้งเครื่องบินลาดตระเวนทางทะเล2ลำมีเฮลิคอปเตอร์ช่วยชีวิตเพิ่มอีก2ลำอากาศยานไร้คนขับอีก1ลำและทางทัพเรือภาคที่3มีการส่งเรือหลวงนราธิวาสเข้าร่วมการค้นหาค่ะวันนี้ก็จะมีการปรับพื้นที่ลาดตระเวนจากเมื่อวานนี้ให้มีการครอบคลุมมากยิ่งขึ้นก็คือ40 คูณ 40 ตารางกิโลเมตรนะคะส่วนทัศนวิสัยในวันนี้ก็ดีกว่าในช่วง2วันที่ผ่านมาก็น่าจะมีข่าวดีในการค้นหากำลังพลด้วยค่ะ
ครับ
ทางด้านของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกนะคะก็กล่าวถึงความช่วยเหลือกำลังพลที่สูญหายจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางบอกว่าทุกคนเนี่ยให้กำลังใจกันอยู่แล้วเพราะว่าทุกนายก็เสียสละเพื่อประเทศชาติทางกองทัพบกก็พร้อมให้ความช่วยเหลือนะคะหากว่ากองทัพเรือเนี่ยได้มีการร้องขอมาค่ะ สำหรับอากาศยานของกองทัพบกนะคะทางผู้บัญชาการทหารบกก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าอาจจะไม่เหมาะกับการใช้งานทางทะเลเพียงแต่ได้ standby ให้ความช่วยเหลือเอาไว้อย่างเช่นเฮลิคอปเตอร์พยาบาลเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงกำลังพลแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์ขนส่งและประเภทอื่นๆรวมถึงกำลังพลภาคพื้นค่ะหากมีการร้องขอมาเนี่ยทางกองทัพบกก็พร้อมที่จะสนับสนุนค่ะ
กองทัพเรือทุกคนก็ให้กำลังใจอยู่แล้วนะต้องให้กำลังใจเขาอยู่แล้วนะเพราะเขาก็ เสียสละปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาตินะทหารเนี่ยเพราะฉะนั้นทุกคนก็ให้กำลังใจกันแล้วก็พร้อมจะช่วยเหลือถ้าเขาร้องขอมา
เรามีเครื่องบินที่จะไปช่วยฮอไปลาดตระเวนดูด้วยไหมคะผบ.ขา
ของกองทัพบกเครื่องบินเนี่ยมันไม่เหมาะสมกับการใช้งานในทางทะเลนะเพียงแต่เราก็มี
ไปช่วยกันค่ะ
standby ไว้พร้อมช่วยเหลือก็คือฮอพยาบาลหรือฮอบรรทุก อื่นๆนะฮอแบบ รอขนส่งประเภทอื่นถ้าร้องขอมานะรวมถึงกำลังพลภาคพื้นนะถ้าขึ้นมาบนฝั่งอะไรอย่างเงี้ยก็พร้อมกันอยู่ประสานกันอยู่นะ ที่ทางจังหวัดประจวบ นะที่ตัวจังหวัดประจวบก็พร้อมเสมอ